สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนล นะครับ ตอนนี้ <coughs> พระ ลูกชายกำลังจะเดินมารับอาหารบิณฑบาตแล้วนะครับ <coughs> วันนี้เรามีอาหารพิเศษอร่อยมากนะครับ ข้าวเหนียวทุเรียนกับข้าวเหนียวมะม่วงนะครับ กำลังเดินมาแล้วนะครับ อ่ะ กระดาษจำ น้ำมิน มา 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 มาลูก ให้ยายใส่บาตรก่อน ทุเรียนหนึ่งกรอบ มาใส่ของ เออ
โอ้ เดี๋ยวยายไปทางก่อน
โอ้ย มาใส่รองเท้า ใส่ไหมอ่ะ
เออ ไม่ได้ถอดออกรองเท้า
ทั้งหมดทั้งออก
ใส่รองเท้า
อ่ะ น้องไม้ถอดรองเท้า อ่ะ แล้ว สาธุแล้วลูก สาธุ อ่ะ อธิษฐาน
อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง
เป็นวันแรกนะครับ ที่พระลูกชายที่บวชไปเมื่อวันพฤหัสนะครับ ท่านมาเดินรับอาหารบิณฑบาตครับ ปกติซอยนี้ไม่มีพระเดินนะฮะ ก็คงต่อแต่นี้ก็คงจะท่านก็จะมาเดินทุกวันนะครับ เพื่อ สำหรับคลิปนี้เต่าทอง ชาแนล นะฮะ ก็ขออนุโมทนาสาธุพี่น้องที่ได้รับฟังรับชม มาร่วมอนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันนะครับ คลิปนี้เต่าทอง ชาแนล ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย สวัสดีครับ